สวัสดีครับ วันนี้มาดูคลิปสั้นนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดิน พร้อมบ้านสวนนะครับ อยากให้ชมแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบจุดเก้า ตารางวานะครับ เป็นโฉนดครุฑแดง สอง ใบ ขายพร้อมกับบ้านหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านสวนชั้นเดียว สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีไฟฟ้า ส่วนน้ำนั้นใช้น้ำบาดาลนะครับ เจาะบาดาลไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ใครที่ชอบบ้านสวนไม่ไกลตัวเมืองขอนแก่น ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างวงแหวน ฝั่งบ้านค้อโนนเรือง ประมาณเพียงแค่ไม่เกิน เจ็ด กิโลนะครับ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดง สอง ใบนะครับ เนื้อที่รวมกัน ห้า ไร่ หนึ่ง งานกับ เก้าสิบ ตารางวา ลักษณะรูปแปลงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้ากว้างที่ดินประมาณ สี่สิบ เมตร แล้วก็ลึกเข้าไปประมาณอีก สองร้อยยี่สิบห้า เมตร โดยประมาณนะครับ ดินดี ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ อยากจะมีชีวิตที่เป็นส่วนตัวนะครับ เป็นบ้านสวน การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ในพื้นที่จะแบ่งออกเป็นส่วนของบ้าน แล้วก็มีสระน้ำ ด้านท้ายแปลงก็จะเป็นทุ่งนา ติดกับลำห้วยนะครับ เป็นลำห้วยสาธารณะด้านหลัง เจ้าของขุดบ่อไว้ให้แล้ว หนึ่งลูกนะครับ น้ำใสแจ๋วเลย สามารถไปเลี้ยงปลาได้เลยครับ นี่คือลักษณะโดยรวมของพื้นที่นะครับ ใครที่กำลังอยากได้ที่ดินทำบ้านสวนนะครับ ไม่ไกลตัวเมือง อยู่ใกล้โนนม่วง ใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่น เดินทางมาโรงพยาบาลศรีมาเซ็นทรัลก็ใช้เวลาประมาณเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับ แปลงนี้สวยๆเลย ขายยกแปลง สองล้านแปดแสนบาท สนใจติดต่อ runnproperty ได้เลยครับ